สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการโอนเหรียญจาก zipmex ไปที่กระเป๋า Metamask หรือว่ากระเป๋าอื่นๆ เช่น Exchange อื่นๆ ก็สามารถทำได้ครับ วิธีการเป็นอย่างไรตามมาดูกันครับ อันดับแรกนะครับ หลังจากที่เราเข้าแอปมาแล้วนะครับ ก็ไปที่เมนู Wallet ครับ ด้านล่างครับ จากนั้นไปที่ปุ่ม Withdraw ครับ ระบบจะแสดงรายชื่อเหรียญที่เราสามารถโอนได้ปรากฏให้เราเห็นนะครับ หรือไปที่อีกเมนูหนึ่งครับ เมนู Profile ครับ จากนั้นไปที่หัวข้อ Withdraw Fund ครับ ก็จะมาที่เดียวกันครับ ระบบจะแสดงรายชื่อเหรียญที่เราสามารถที่จะโอนออกไปได้นั่นเองนะครับ อย่างในตัวอย่างผมจะสาธิตการโอนเหรียญ Matic ไปแล้วกันนะครับ ก็กดที่ Matic ครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ในหัวข้อ Caution ครับ ก็คือการแจ้งเตือนว่าเขาบอกว่าเหรียญ zipmex เนี่ย support การโอน Matic ใน Polygon Blockchain เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าเหรียญ Matic ของ เหรียญ Matic ใน zipmex นะครับ จะใช้เครือข่าย Polygon เท่านั้น นั่นหมายความว่าผู้รับปลายทางก็ต้องใช้เครือข่าย Polygon เช่นเดียวกัน สมมุติว่าถ้าหากว่าต้นทางอย่างของ zipmex เนี่ยใช้เครือข่าย Polygon แต่ปลายทางปรากฏว่าเขาใช้ ERC 20 หรือ Ethereum เครือข่าย Ethereum อันเนี้ยโอนไปแล้วไม่ถึงนะครับ ฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากว่าต้นทางกับปลายทางต้องเป็นเครือข่ายเดียวกัน อันนี้โน้ตไว้เยอะๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าคนละเครือข่ายแล้วปรากฏว่าเงินอาจจะหายไปได้เลยนะครับผมนะครับ สมมติว่าเราเช็คตรงกันแล้วเนี่ยปลายทางก็เป็นเครือข่ายเดียวกันเนี่ยโอเค อันนี้พร้อมโอนนะครับวิธีการโอนนะครับก็ช่องแรกครับ withdraw amount นะครับ ก็คือจำนวนเหรียญที่จะโอนออกไปนะครับ อย่างผมจะขอสาธิตโอนสัก1 Matic นะครับผมระบบจะมี withdraw fee ก็คือค่าธรรมเนียมในการโอน อันนี้เขาโชว์ว่า 0.1 Matic ระบบจะหักจากจำนวนเงินที่เราใส่ลงไป อย่างเช่นผมใส่เป็น 1 เขาจะหัก 0.1 แปลว่าผู้รับปลายทางจะได้ 0.9 นะครับ โอเคหัวข้อต่อมา external address อันนี้ก็คือเป็นเลขที่บัญชีของผู้รับปลายทางนั่นเอง หรือว่าเลขที่กระเป๋านั่นเอง อย่างของผมจะสาธิตในการโอนไปที่กระเป๋า Metamask ของผมเองนะครับก็ไปเปิดที่กระเป๋า Metamask นะครับผมโอเคอันนี้ผมเปิดกระเป๋า Metamask ในคอมขึ้นมาแล้วนะครับ เลขที่บัญชีก็ง่ายๆครับ Copy กดตรงกลางนี้เลยนะฮะ ตรงกลางนี้ปุ๊บ ก็ Copy เป็นเลขที่บัญชีแล้ว หรือถ้าต้องการจะดูละเอียดนะครับ ก็ไปที่ Account Detail นะครับ ก็จะเปิดเลขที่บัญชีเต็มๆแบบนี้ออกมานะครับ หรือนะครับถ้าหากว่าบางแอปเนี่ยเขาใช้สแกนได้ก็สามารถสแกน QR code ได้นะครับ อย่างของ zipmex นี่เขาใช้การพิมพ์เลขที่บัญชีเท่านั้นก็ Copy ไปหรือก็พิมพ์ตามนี้ไปนะครับสมมุติผม Copy เรียบร้อยนะครับผมก็ กลับมาที่มือถือนะครับผมก็กรอกเลขที่บัญชีลงไปนะครับ เรียบร้อยจากนั้นก็ กด withdraw matic เลยนะครับ ทีนี้ระบบจะให้เรายืนยันนะครับ ว่าเราทำรายการจริงหรือเปล่านะครับ ระบบเนี่ยครับส่งอีเมลไปที่อีเมลที่เราใช้สมัครไว้นะครับ ก็จะมีอีเมลแบบนี้นะครับ confirm your withdraw นะครับ นะระบบจะ confirm ว่าจะมีเงินโอนออกไป 0.9 นะครับถูกต้องไหมถ้าหากถูกต้องนะครับ ก็กดลิงก์ไปเลยนะครับ ก็เป็นการยืนยัน เรียบร้อยครับ ขึ้นแบบนี้แปลว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับไปที่แอปอีกทีหนึ่งนะครับ นะระบบก็จะ reconnect นะครับ รอสักครู่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เงินตัดออกไปจากยอดเงินคงเหลือของผมแล้วนะครับ ที่ด้านบนนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าระบบทำรายการให้เราเรียบร้อยไหมสถานะเป็นอย่างไรแล้วนะครับ ก็กดไปที่เมนู wallet ครับ จากนั้นนะครับกดที่รูปนาฬิกาด้านบนนะครับ ก็ไปที่หัวข้อ withdraw ครับ นี่ครับ ตอนนี้จะมี processing อยู่นะครับ อย่างรายการล่าสุดเลยที่ผมเพิ่งทำรายการ1 Matic นะครับ ก็กำลัง processing อยู่นะครับ ถ้าหากว่าระบบเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นเหมือนด้านล่างครับว่า complete แล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ในแอปก็ขึ้น complete แล้วนะครับผม ก็มาดูที่กระเป๋า MetaMask อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับก็ขึ้น 2.2 Matic เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ 1.3 นั่นเองนะครับ โอ้โห เรียบร้อย เงินเข้าถูกต้องนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก่อนจะจบคลิปนะครับ ผมจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยดูอีกทีนึงครับ เรื่องการตรวจสอบว่าเครือข่ายปลายทางเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ปกติแล้ว กระเป๋า MetaMask ครับ มันจะมีเครือข่ายเริ่มต้นเนี่ยเป็น Ethereum Mainnet หรือว่าเครือข่าย Ethereum นะครับ ตัว Polygon เนี่ยไม่มีนะครับ ฉะนั้นถ้าหากเพื่อนๆจะโอนเหรียญ Matic เพื่อนๆต้องทำการเพิ่มเครือข่าย Polygon ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการไปที่ Add Network นะครับ แล้วก็ ใส่ค่าต่างๆ ตามช่องเหล่านี้ ซึ่ง วิธีการเพิ่มตรงนี้ผมได้เคยทำเอาไว้แล้วในคลิป เรื่องการซื้อที่ดินนะครับ ใน Next Earth นะฮะจะมีแทรกเนื้อหาตรงนี้อยู่ ก็ลองไปย้อนดูได้นะครับ ถ้าหากเพิ่มเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ ชื่อเครือข่าย Polygon แบบผมขึ้นมานั่นเองนะครับผม นะครับ ก็เนี่ยครับก็เรียบร้อยครับถ้ามี Polygon แบบนี้ก็คือพร้อมที่จะโอนเหรียญ Matic มาแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ผมก็ได้รับเงินเป็นเหรียญ Matic เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับ จบคลิปเรียบร้อยครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถโอนเหรียญ Zipmex ไปที่กระเป๋าอื่นๆได้แล้วนะครับผม ถ้าหากว่าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ต้องขอจบคลิปและขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ